ตอนนั้นจะบอกขอผมไม่ใช่แบบนี้นะเหมือนก๊อปไม้ตอนนั้นน่ะ
อ๋อ
ผมแบบปากแดงๆผมปัดเป๋
อ่า
นะครับผม เขาก็เดินมาผมก็นึกว่ามันเป็นการแบบผูกข้อไม้ข้อมือหรือเป็นการแบบบายศรีสู่ขวัญ
อือฮึ
อะไรประมาณนั้น มีขาใหญ่เดินมาประมาณสิบห้าคน เดินตรงมาเอาผ้าเช็ดหน้ามาให้ผมคนแรกผมก็รับไว้เอามามัดมือตัวเองด้วยเดินมาเนี่ยผมก็รับไว้หมดเลยรับไว้หมดเลยวันนั้นก็ผูกก็เต็มไม้เต็มมือคนอื่นก็งงว่าทำไมผมได้อยู่คนเดียวผูกข้อไม้ข้อมือในใจผมคิดนะ
อ่า อ่า
เออว่าที่นี่ก็เราคิดว่าเราก็กลัวแล้วก็กลัวมันจะข้างในคุกอันตรายเออเขามีประเพณีการแบบบายศรีสู่ขวัญด้วย
อ่า
มันรับมาเต็มเลยนะไม่ทันไรวันนั้นก่อนก่อนขึ้นนอนยังไม่ปิดห้องขังมากันมืดเลยเดินมาสิบห้าคนเจ้าของผ้าเช็ดหน้ามาครบเลยการรับผ้าเช็ดหน้าคือการยอมรับเป็นเมียเขา
เอ้า
ไปรับมาสิบห้าผืน
เราก็ต้องมีผัวสิบห้าคนเงี้ยเหรอ
ก็เกือบแล้วคืนนั้นมันหูมันเดินกำสบู่นกแก้วกันมาแล้ว ชุ่มน้ำมาลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดแล้ว ชี้หน้ามาสักสิบห้าคนอ่ะบอกคนอย่างกูอ่ะยอมหักไม่ยอมงอหันหลังก็โดนกระดอหันหน้าสู้เหล็กดีกว่าผมก็
เออ
สวนเปียกบ้านปูนเข้ามาได้ไม่ถึงสิบห้านาที
เปียกโดนซอยอยู่แล้ว อ๋อ